ขอเรียนเชิญคุณนิรีมูนิมะนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญ โต๊ะอิหม่ามมะรอเดนชายเพะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ คุณนิลีนะครับผมออกเสียงถูกนะครับ เป็นผู้ป่วยเรื่องมีอาการริดสีดวงทวารชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าปวดเอว
ครับ ครับ
แล้วก็ปัสสาวะขัด
ครับ
นะครับอันนี้มันมาใกล้เคียงพร้อมๆกันยังไงบ้างครับ ริดสีดวงเป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณ4 ปีได้เลย
ประมาณ4ปีนะครับและอาการชานิ้วมือนิ้วเท้าล่ะครับ
ครับ ประมาณ3 ปีกว่าๆ
ประมาณ3ปีกว่าๆอาการปวดเอวเกิดจากอะไรครับ
หลัง นี่ ประมาณ
ปวดเอวมานานยังครับ
นาน3 ปีประมาณนั้น
3 ปีเหมือนกันนะครับ
ครับประมาณนั้น
แล้วก็มีปัสสาวะขัด
ครับ
มันเป็นยังไงครับปัสสาวะขัดยังไงฮะ
แสบด้วยนะ
ปัสสาวะเวลาปัสสาวะจะแสบๆนะครับเอางี้ผมถามนิดนึงว่าริดสีดวงเนี่ยอาการรุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ คือว่าผุออกมาแล้ว ขณะผุออกมาแล้ว
ครับทรมานไหมครับ
มาแล้วก็ มีแรงด้วยนะ
อ๋อไม่มีแรงด้วย
พอเวลาออกถ่ายออกเลือดสดๆนี่ ไม่ค่อยมีแรงด้วย
โอ้ถ่ายออกมาเป็นเลือดเลย
ครับ
ตกใจไหมฮะ
ตกใจ แรกๆก็ตกใจเหมือนกันพอเวลา ผมแรกฮะผมไม่เข้าใจตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมเป็นลูกซี่ดวงใช่ไหม ดูอยู่ก็ออกเลือดไหลออกมา หลังจากนั้นก็ไปหาหมอ กินยาสักพักให้เดี๋ยวก็เป็นอีก
อาจารย์ครับอาการริดสีดวงเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากอะไรครับ
ก็
คล้ายๆกันไหมครับของทุกๆคน
ค่ะมันก็จะ มีหลายแบบอะนะคะ ขึ้นอยู่กับอาหารการกินด้วยว่ากินอาหารที่มีกากมากพอไหมดื่มน้ำเพียงพอไหม
ครับ
กลั้นอุจจาระหรือไม่
ครับ
อย่างบางรายนี่อาจจะต้องรีบออกไปทำงานวันนี้งดไว้สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
ครับ
มันอาจจะมีสาเหตุหลายอย่างอีกอย่างหนึ่งการยกของหนักๆเนี่ย มันทำให้ริดสีดวงเนี่ยโผล่ออกได้นะคะเพราะว่าเราต้องใช้แรงมันต้องอืดขึ้นมาอะไรเบ่งค่ะ
เบ่งใช่ไหมฮะเหมือนเบ่งแรงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ปวดเอวปวดหลังนี่ก็อาจจะมีสาเหตุจากการทำงานก็ได้นะคะเคยยกของหนักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ปวดหลังปวดเอวพอปวดหลังปวดเอวเนี่ยการยกของหนักเนี่ยมันจะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ย
ครับ
ยอกลงนะคะซึ่งอันนี้มันอาจจะไปทับเส้นประสาท
ครับ
นะคะกระดูกมันอาจจะไปกระทบกับเส้นประสาทแล้วมันก็เลยทำให้เกิดอาการชา การปวดตามขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชายังไงครับตอนนั้น
ชาข้าง ข้างนี้
เป็นข้างหนึ่ง
ครับทั้งปลายมือปลายเท้าครับชา
แล้วทำยังไงฮะพอชาปุ๊บเรานวดก็หายหรือว่ามันจะเป็น
ไม่หาย ชาทั้งครับเป็นตลอดทั้งเมื่อยด้วย
ตลอดเลย อือฮะ
ครับ
ตกใจไหมครับตอนนั้น
ตกใจคือว่าทำงานไม่ได้แล้วช่วงนั้นกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์ครับ
อ๋อกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์เลย
ตกใจเหมือนกัน
ฮะแต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ครับไม่เคย
นะครับหาหมอแล้วคุณหมอบอกอะไรไหมครับว่าการที่ชาซีกหนึ่งนี้ได้ไปหาไหมฮะ
ไม่เคย ไม่ ทำเขาก็ไม่ส่วนมากเขาไม่บอกเขาว่าเอากินยานี้ไปก่อนเขาว่าเท่านั้น
หมอบอกให้กินยาไปก่อนอ่าฮะ
ครับครับ กินยาไม่หาย
ครับ
พออยู่ได้เท่านั้นไง
คือพออยู่ได้
ครับ
ก็อยู่ไปวันๆนะแล้วมารู้จักบิมได้ยังไงฮะ
ไง คืออยากเขาพี่เสคุณเสอ่ะ
คุณเซ
ครับคุณเสแนะนำให้กินบิน ผมกินบินประมาณ10 กว่าวันได้ผล
เขาบอกยังไงว่าทานบิมแล้วมันจะดีขึ้น เขาพูดว่ายังไงจำได้ไหมครับ
เขาบอกว่าลองกินดูเขาว่า
ผมบอกไว้ก่อนว่าของเราไม่ใช่ยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารับประทานไม่ใช่ยามันก็เลยต้องใช้เวลาเขาบอกไหมครับว่าทานเข้าไปเท่าไหร่แล้วมันจะดีขึ้น
ไม่ใช่ไม่ครับ เขาไม่ได้บอกว่าทานไปไอตัวบินเนี่ย ผมกินที่ผมดีขึ้นก็กินประมาณ3 ขวดได้ใช่ไหม
ประมาณ3 ขวด
ครับประมาณ 3 ขวด
นะฮะถึงเห็นผลว่าดีขึ้น
ครับไม่ออกแล้วเลือดนะ ขณะยกของหนักๆก็ไม่รู้สึกว่าจะปูออกมาเลย
เออ
ครับ
เออเออ อันนี้เรียกว่าขอ ท้าทายนิดหนึ่งอาจารย์
แต่ถ้าอย่าจะให้ดีอย่าลองพิสูจน์เลยดีกว่านะคะ เพราะว่า ไอ้สิ่งต่างๆที่มันทำร้ายร่างกายเราเนี่ยเราอย่าไปพยายาม
อืม
ประชันหน้ากับมัน
ครับ
นะคะคือเราต้อง รักษา สภาพสมดุลของร่างกายให้ได้ขณะนี้เข้าสู่สภาพสมดุลแล้วนะคะก็คืออาการต่างๆหายไปเ
ครับ
หาย
พราะฉะนั้นการกินอาหารการ ทำงานการอะไรต่างๆเราต้องทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองของหนักก็อย่าเพิ่งยก
ครับ
ครับอันนี้เข้าใจ
นะฮะ ค่ะ
เข้าใจ
ริดสีดวงหายไปแต่อาการ ชามือชาขาก็หายเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับ
ชาก็หาย ชา หายครับ
ก็เข้าใจว่าการไหลเวียนของเลือดมันดีขึ้นนะคะ
อืม
มันมีอันหนึ่งที่เพิ่งไปอ่านเจอมาก็คือว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยมันจะก่อให้เกิดโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นโรค อ่อนแรง เป็นโรคที่อ่อนแรงคือ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า chronic fatigue syndrome เป็นอาการพวกนี้นะคะอันนี้เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องได้
อืม ครับ ครับ
ถ้าภูมิคุ้มกันอะไรดีแล้วมันก็จะดีขึ้นซึ่งอาการภูมิคุ้มกันบกพร่องที่ก่อให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมีได้อาการหลายอย่างคือรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยรู้สึกชารู้สึกไม่มีแรงมีหมดเลยนะคะ
อืมเอาละทุกวันนี้ก็เลยต้องบิม ตลอด บิมตลอดนะฮะ
ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับ
มีความสุข มีความสุขนะฮะ
<laughs> มีความสุข
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับคุณอิลีครับเอาละ
ครับสวัสดีครับ